ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะพบกับเลยาเช่นเคยเนาะวันนี้เลยามาทำ random ให้เพื่อนๆพี่ๆดีกว่าเนาะ หัวข้อ random ในวันนี้ เขา คิดถึงคุณไหม เนาะ คนคนนั้นเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เลยเนาะ อ่ะเราให้ไพ่สำหรับนี้เนาะ The Star เนี่ย เป็นผู้สื่อสาร ความรู้สึกของเขาเนาะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ อ่ะ ขอสัก3ใบก่อนเนาะ ไปดูความรู้สึก energy ของความรัก ของคุณกับเขาสิ เด็กถือเหรียญ8เหรียญ ท่านดินเนาะ The World จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เป็นพลังงานความรักที่มีความห่างไกลกันเนาะ The World คือความห่างไกลอยู่ไกลกัน บางพลังงานอาจจะเป็น ห่างกันแบบคนละทวีปก็ได้คนละประเทศอะไรประมาณนั้นเนาะคนทางไกลก็เป็นได้เนาะ The World 8เหรียญ1เด็กเหรียญ8เหรียญ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างดีนะ มันมั่นคงเลยแล้วเนาะ8เลข8คือแบบเป็น infinity มันก็มีความมั่นคงนะความรู้สึกของเขาเนาะของเขาและคุณก็ได้เนี่ย อันนี้ อาจจะมีความแตกต่างกันด้านอายุหรือว่าวุฒิภาวะประมาณนั้น อายุน้อยอายุเยอะประมาณนั้นเนาะคุณและเขาก็ได้ แล้วความสัมพันธ์มันก็ดีนะเขาก็มองว่าความสัมพันธ์นี้แบบ ไปต่อได้เนี่ยไปต่อแต่ไปต่อแบบช้าๆแบบเรื่อยๆเนี่ย ผลแล้ว เส้น ทางแบบ สุดท้ายมาก็มันก็จะได้รับผลสำเร็จนะ The World ขึ้นเนาะ Complete อะไรประมาณนั้นหรือว่า ถ้าเป็นความรู้สึกเขาก็แบบ เขาก็คิดดีนะ เขาอยากจะหยิบยื่นโอกาสให้หรือว่าอยากได้โอกาสอยากได้ความอยากมามอบความมั่นคงให้กับคุณก็คุณคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนาะเขาและคุณก็ได้ สลับสับเปลี่ยนพลังงานนะเนาะ The World คือแบบทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะพลังงานดีแล้วล่ะ อันนี้เป็นพลังงานหรือว่าเป็น energy ของ ความรักเนาะ ของคุณและเขาเราไปดูความรู้สึกเขาสิทีนี้ อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภมังกรกันเนาะคุณและเขาก็ได้นะลัคนาเนาะราศีเนาะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้ คนเกิดเดือนสิงหาคนเกิด วันที่8แล้วก็ราศีสิงห์ก็ได้เนาะราศีสิงห์คนเกิดวันอะไรอีก The World วันเสาร์วันอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะประมาณนั้น มาดูความรู้สึกเขาสิทีนี้ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็สลับจับเปลี่ยนพลังงานเอาเนาะ พลังงาน มันอาจจะเป็นพลังงานรวม แล้วมันก็อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้เนาะ คุณเป็นเขาเขาเป็นคุณประมาณนั้น ก็ให้จับ energy เอาให้จับพลังงานเอาแบบ ฝั่งไหนแบบ เหมือนกับพลังงานของคุณก็ให้แบบ สลับสับเปลี่ยนกันเอาเนาะ เราไปดูเลยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดอะไรอยู่5ใบก่อนเนาะ อยากขออนุญาตจับไพ่ให้นะ2ใบ3ใบ4ใบเหลืออีกใบหนึ่ง5ใบ อุ๊ย <laughs> ถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมโหดร้ายจังเลย3ดาบมาเลยเหรอ3ดาบ7ไม้10ดาบ High Priestess Hangman <laughs> โอ้พลังงานแบบหนักมากเลยนะ ความเจ็บปวดความ เศร้าโศกเสียใจเนาะ3ดาบเนาะ7ไม้ก็คือแบบ ปิดกั้น10ไม้10ดาบเจ็บปวด แต่ก็ยังคิดถึง แล้วก็ปล่อยวางไม่ได้ด้วยค่ะ The Hangman The High Priestess อะไรเนี้ย เขาค่อนข้างแบบคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เอามาเรามาดูใบดูขยายเนาะใบขยายเนาะ3ดาบขยายเป็นอะไร อุ้ย Devil 7ไม้ ขยายเป็นอะไร7ดาบ7 7อ่ะ10ดาบขยายมันเป็นอะไร สองเหรียญ เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงมากๆแต่ก็เจ็บปวดเสียใจ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยเนี่ย ชัดเจนค่ะ The High Priestess Justice คือความคิดถึงคือคิดถึงมากแต่ก็เจ็บปวด เศร้าโศกเสียใจ เขาคิดว่า คุณกับเขายังไม่ได้จบกันหรอกเนาะ เนี่ยยังเป็นสองเหรียญอยู่ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ เกิดมีเดือนมีนา เลข3เกิด วันอังคารก็ได้วันเจ็ดไม้วันเสาร์ ราศีมังกร วันจันทร์ก็ได้ดอกไฮพิเทสเลข2 2เหรียญ วันที่10เดือนตุลาก็ได้ราศีตุล ธาตุไฟเมษสีธนู เขารู้สึกยังไงกับคุณอย่างไรกับคุณเขาเจ็บปวดนะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เนาะ เจ็บปวดเสียใจแบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วก็ปิดกั้นพยายามแบบ ปิดกั้นแล้วก็ไฟกับตัวเองนะ ไปเอาดีไม่เอาดีอะไรประมาณนั้นอยู่เนาะ จะหนีก็หนีความรู้สึกไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะยังค้างๆคาๆก็มันก็ชัดเจนนะเขาคิดถึงคุณแบบแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เนาะ อยากจะติดต่อสื่อสารมานะ ขอดูอัศวินหน่อยสิ อุ้ยดูสิ เขามีความหวังเขาอยากจะติดต่อสื่อสารคุณมานะ The Star Empress เขาคิดดีเนาะ เขาจะทำอะไรไหมจะ take action ไหมหรือจะทำยังไง ต่อกับคุณเนี่ย อนาคตอันใกล้ๆนี้เนาะ เขาจะทำอะไร เขาทำอะไรไหมเนาะ จะติดต่อสื่อสาร หาคุณไหม ดู3ใบหน่อยสิโอ้ดาบ7ดาบ เดวิล มันเป็น มันยังเป็นแบบพลังงานแบบต่อสู้ไฟเนาะ พลังงานที่เจ็บปวดที่แบบมันเป็นพลังงานของคู่กรรมคู่เวรอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างแบบ ติดเนาะ ติดบ่วง อ๋อ10ถ้วย ไฮโลแฟนต์1ดาบ เขาจะทำอะไรไหม10ดาบ10ถ้วยครอบครัว7ดาบไฮโลแฟนต์ แล้วก็1ดาบ เดวิล ขอดูหน่อย1ดาบหน่อยสิ10ไม้ เลเวอร์ เขาจะทำอะไรไหม เขาก็ได้แต่ส่องแต่มองเนาะ อาจจะโฟกัสเรื่องงานเนี่ย อยากจะเริ่มใหม่หรือว่าอยาก มันอาจจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะ ค่ะแล้วช่วงนี้นะเขาอาจจะต่อสู้กับพลังงานกับความรู้สึกเขาก่อนเนาะ พอเขาต่อสู้กับความกลัวเขาได้แล้ว อีกสักพักหนึ่งเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาพูดคุยกับคุณ อยากแบบเริ่มต้นใหม่กับคุณก็เป็นได้เนาะเพราะว่าเขา ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็เป็น The Star เหรอกิน Empress ขึ้นด้วยเนาะ เขาค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณเนาะ อ่ะมันสรุปก็คือมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกหรือว่าสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ คืออะไร เนาะความในใจที่เขาอยากบอกอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารให้คุณได้รับรู้ตอนนี้เลย คืออะไร อยากมาหาใช่ไหม9ถ้วย10เหรียญความในใจที่เขาอยากบอก เขามีความสุข ที่ได้พบเจอกับคุณ คุณทำให้เขามีความสุขทำให้เขาแบบมีความมั่นคงเหมือนเป็นเหมือนครอบครัวประมาณนั้นนะ คุณเข้ามาเติมเต็ม จิ๊กซอว์ที่เขาขาดไปประมาณนั้น คุณอาจจะมีเสน่ห์หรือว่าคุณและเขาก็ได้เนาะทั้งสองคน มีเสน่ห์ ดึงดูดกันประมาณนั้นนะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ไพ่ The Star ขึ้นมา เป็นคนที่ค่อนข้าง โดดเด่น ในแวดวงสังคมที่คุณอยู่เขาอยู่ แล้วก็ เป็นพลังงานของความสงบนิ่งเวลาที่ ความรู้สึกของเขานะเวลาเขาอยู่กับคุณเนี่ย เขารู้สึกดีมากๆเขารู้สึกรักเลยแหละ เขาคิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเนี่ยขึ้นมาเลยนี่ ต่างคนต่าง มีเสน่ห์ดึงดูด ดีต่อใจเนาะ เข้ากันได้ดีประมาณนั้น คนสวยคนหล่อพออยู่ด้วยกันแล้วมีความสงบ มีความนิ่ง มีความเย็นสบายนั่นเป็นคู่กัน King of Cup King of Cup เนาะ ประมาณนั้น โอเคสำหรับ random วันนี้อยากก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะมีความสุขในการรับชมรับฟังเนาะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ รับเอาแต่ พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้นพอเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามระยาด้วยนะ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ ฝากด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจและ support ระยามาตลอดเนาะ จนถึงวันนี้ หวังว่าระยาจะได้พบ ได้พอ หรือว่าพบกันในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนพี่ๆทุกคน สุขสมหวังในเรื่องราวของความรักการงานการเงินเนาะใช้ชีวิตอย่าง happy กันเลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ